เดี๋ยว Autism จะมาเป็นทีมถัดไปทีมที่ 11 แล้วค่ะ
ครับผม
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1
ครับ สวัสดีครับ พวกเรา Onity ถ้าให้ทุกคนลองพูดความพิการมาหนึ่งอย่าง ผมเชื่อเลยครับว่า 90%ในห้องเนี้ยน่าจะต้องพูดว่าหูหนวก ตาบอด หรือไม่ก็ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว แต่จะมีสักคนไหมครับ ที่พูดว่าออทิสติก เพราะออทิสติกเป็นความพิการประเภทที่ 7 ที่เพิ่งถูก add เข้ามาในระบบเมื่อ 10 ปีที่แล้วทำให้น้อยคนมากที่จะรู้เรื่องนี้ และความน่าเศร้าของเรื่องราวทั้งหมดคือปัจจุบันครับเรามีออทิสติกกว่า 300,000 คน ในยุคที่การแพทย์ก็พัฒนา แต่อัตราการเกิดขึ้นของออทิสติกนั้นมากขึ้นเป็น 3 เท่าเมื่อเทียบกับในอดีต ในยุคที่หลายร้อยนวัตกรรมครับกำลังช่วยผู้พิการที่มองไม่เห็น ไม่ได้ยินหรือว่าเดินไม่ได้ เราได้มีศูนย์นวัตกรรมครับที่ช่วยคนออทิสติกในปัจจุบัน เพราะออทิสติกเป็นความพิการที่พิเศษครับ มันไม่ใช่แค่เป็นหรือไม่เป็น แต่มันเป็นสเปกตรัมครับ ในทางการแพทย์เราจัดกลุ่มเป็น high function หรือว่า low function โดยที่คนกลุ่มมากของออทิสติกเนี่ยเป็น high function คนกลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้หรือว่า IQ แต่ว่าได้มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารหรือ communication การคุมอารมณ์หรือว่า emotion และการเข้าสังคมหรือว่า social interaction ซึ่งจริงๆแล้วเขาคือคนเก่งคนหนึ่งครับ เขามีศักยภาพ เขามีความสามารถ แต่พอเรียนจบมาสังคมกลับไม่จ้างงานและไม่ยอมรับซะงั้น เป็นคนมีของอะแต่ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้ใช้ด้วยซ้ำซึ่งสาเหตุครับที่ทำให้หลายบริษัทไม่จ้างงานคนออทิสติก ก็เพราะว่า 1 โฟกัสกับงานหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ รับได้ทีละคำสั่ง ต้องเตือนต้องย้ำบ่อยๆ แถมคำสั่งเนี่ยควรจะเป็นคำสั่งที่เป็น instruction ชัดเจน 1 2 3 4 แล้วค่อยๆ feed มาทีละอัน 2 ครับคือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ problem solving อะไรที่ไม่เคยสอนไม่เคยเจอจะรับมือได้ค่อนข้างลำบาก และ 3 ครับคือ control อารมณ์ตัวเองไม่ได้หงุดหงิดง่าย แล้วก็รำคาญสถานที่ทำงานค่อนข้างง่าย ซึ่งจริงๆ แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ครับมันอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ เพราะเป็นคนที่มี short term memory ที่สั้น หลงลืมง่ายก็เลยต้องเตือนบ่อยๆ แถมคำสั่งเนี่ยอย่างที่บอกควรจะเป็น instruction เนาะสั้นๆ ชัดเจนและมีกรอบเวลาที่แน่นอน 2 ครับคือระบบประสาทสมองส่วน executive function มันสูญเสียไปทำให้อะไรที่ไม่เคยประสบการณ์มาก่อนเนี่ยก็จะรับมือได้ค่อนข้างลำบาก และ 3 ครับเราเรียกมันว่า sensory overload หรือว่าการที่อยู่ร่างกายเราเนี่ยก็รับประสาทสัมผัสจากสิ่งเร้ามาเยอะเกิน จนเราเนี่ยรับไม่ไหวแล้วก็เลยต้อง burst ออกมานั่นเอง แต่เพราะว่าเราเข้าใจเขาครับจึงเกิดเป็น Onity แพลตฟอร์มสำหรับสอนงาน แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการทำงานให้กับคนออทิสติก โดยที่เราครับมี plan ที่จะขายแรงงานคุณภาพที่เป็นออทิสติกนี่แหละ พร้อมกับ Onity Device แบบ B2B ให้กับ Business หรือว่าบริษัทที่ขาดแคลนแรงงาน ยกตัวอย่างเช่นงาน QA งาน QC งานเอกสารงานกรอกข้อมูลคีย์ข้อมูลหรือว่างานช่างเทคนิค โดยงานเหล่านี้ครับมันมีสิ่งที่แชร์ร่วมกันก็คือเป็น pattern base ส่วนสาเหตุที่ต้องเป็น pattern based job นะครับเพราะมีวิจัยที่บอกว่าถ้าสมมติว่าให้ออทิสติกเนี่ยมาทำงานที่เป็น pattern based ใน industry เนี้ยจะสามารถเพิ่ม efficiency รวมถึงสามารถลด human error ได้มากกว่าคนทั่วไปประมาณ 30-50%เลย โดยที่ฝั่ง company ครับ สิ่งที่เขาจะได้คือเขาจะได้dashboard จากเว็บไซต์ของเรา สามารถ add งานลงไปได้ว่าวันนี้บริษัทเรามีงานอะไรบ้างนะที่จะต้องทำให้เสร็จต้องเคลียร์ให้เสร็จ แล้ว match งานที่ให้ไปเนี่ยกับ workers ที่เรามีว่าวันนี้งานไหนใครรับผิดชอบ ทีนี้เรามาดูfeature กันดีกว่าครับว่าออทิสติกเนี่ยจะได้รับการพัฒนาอะไรเรื่องการทำงานจากเราบ้าง กับฟีเจอร์แรก job training ครับ ให้ออทิสติกนะครับมาลงทะเบียนกับเราก่อนเนาะด้วยการกรอกเบอร์โทรศัพท์ขอโทษครับ <laughs> กรอกเบอร์โทรศัพท์เราก็จะได้เป็น SMS จาก AIS นะครับเป็นรหัส OTP เพื่อยืนยันตัวตนว่าวันนี้ฉันนาย ABC เข้ามาทำงานแล้วนะ Manager สั่งงานมาได้เลย ทีนี้มันก็จะ login เข้ามาครับในหน้า dashboard ของตัวเราเองว่าวันนี้ Manager สั่งงานอะไรมาบ้าง พอเราคลิกเข้าไปแต่ละงานครับระบบจะทำการย่อยงานใหญ่ๆที่ Manager สั่งมาเนาะเป็นขั้นตอน task ย่อยๆ เล็กๆน้อยๆแล้วขั้นตอนการดีไซน์พวกนี้ครับจะสั้นกระชับแล้วก็ชัดเจนออทิสติกสามารถเข้าใจได้
1. เตรียมอุปกรณ์และโปรแกรมที่จำเป็นคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง
รวม
1.
ประมาณ
เตรียมอุปกรณ์และโปรแกรมที่จำเป็นคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง
แล้วขั้นตอนพวกนี้ครับการดีไซน์ประโยคเนี่ยเราทำร่วมกับสถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยารวมถึงศิริราชด้วยครับผม แล้วก็
2. เตรียมอุปกรณ์และโปรแกรมที่จำเป็น
ขอโทษครับ เดี๋ยวขออนุญาตซึ่งอะไรพวกนี้ครับจะมีกรอบเวลาชัดเจน เช่นวันนี้เราจะแพ็คของทั้งหมด100ชิ้นให้เวลาครึ่งชั่วโมง แค่นี้ก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการที่ต้องมีคนคุมตลอด รวมถึงเรื่องของ sensory loss ได้ด้วยครับผม ฟีเจอร์ที่ 3 ครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนาะอย่างตอนแรกที่น้องเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรด้วยตัวเองได้เลย ตอนนี้น้องเขาสามารถคุยกับหูฟังของเราได้ เราจะมีน้องเชื่อใจ AI assistant คอยตอบคำถามเขาอยู่ตลอด โดยที่น้องเขาสามารถน้องออทิสติกนะครับสามารถสอบถามกับระบบของเราได้ และ AI เนี่ยจะให้ instruction รวมถึงการแก้ไขปัญหาได้อย่างเงี้ยน้องเขาก็จะสามารถเรียนรู้งานอันใหม่ ๆ ได้ รวมถึงสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ อย่างที่ 3 ครับคือการควบคุม sensory overload จากตอนแรกครับที่ออทิสติกเนี่ยเขาจะ sense กับเสียงเป็นส่วนใหญ่เนาะยกตัวอย่างเช่นเสียงที่ดังเกินไป เสียงที่เปลี่ยนแบบฉับพลัน หรือไม่ก็เสียงที่มีความถี่สูงแบบ high frequencies อันเนี้ยจะทำให้น้องเขาหงุดหงิดค่อนข้างง่าย แต่ว่าระบบของเราครับจะในหูฟังของเราเนี่ยจะมีการตัด noise แบบ active noise cancellation ทำให้สุดท้ายแล้วจะสามารถ provide calming environment ให้กับออทิสติกได้ สามารถทำให้เขาเนี่ยไม่เกิด sensory overload และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตามความสามารถที่เขามี แล้วเราก็ได้ลอง demo ตัวของOnity Web App ครับ รวมถึง external devices เนี่ยกับตัวของ autistic workers ในหลาย industry ไม่ว่าจะเป็น food เช่นเป็นเชฟ เป็นแคชเชียร์ เป็นช่าง หรือว่าเป็นแรงงานในโรงงานเนี่ยก็ลองเอาไปทำจริงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ feedback ที่ค่อนข้างดีครับผม ทีนี้ขาดไม่ได้เลยเนาะกับ AIS Technology เรื่องของ ATP กับ SMS เนี่ยในการยืนยันตัวตน เพื่อความปลอดภัยของข้อมูล รวมถึงการเก็บ feedback จาก API SMS จาก feedback ลูกค้าที่เราจะรับมา แล้วก็ 5G ครับ เพราะว่าเราต้องการความเสถียรรวมถึงความรวดเร็วในการตอบคำถามทางการ assign task รวมถึงการตอบคำถามที่ต้อง real time ด้วยการใช้ AI น้องเชื่อใจของเรานั่นเอง ด้วยเงินลงทุนครับเพียงแค่ 2 ล้านบาท แค่ในปีแรกเราจะสามารถ generate revenue ได้ 3 ล้านแค่ช่วย autistic workers ไปแล้วกว่า 11,000 คน ด้วย implementation plan ครับที่ใช้ autistic employment rate เป็น KPI เริ่ม pilot ที่กรุงเทพก่อน แล้วค่อยเริ่ม roll out ไปตามจังหวัดต่างๆ ที่มีประชากรเหมาะสม และเรายังได้โปรเจกต์ธุรกิจนี้ครับไปไกลถึง 10 ปีด้วย NPV ที่ 166 ล้านบาท และเราเชื่อครับว่า Onity จะไม่ใช่แค่แพลตฟอร์ม ที่ทำให้ออทิสติกเนี่ยสามารถหางานได้เป็นแสนคน แต่ยัง feed แรงงานคุณภาพให้กับ industry ได้กว่า 15%รวมถึงทำให้ลูกค้าที่เป็นbusiness ของเราเนี่ยครับสามารถลดค่าใช้จ่ายในการ train พนักงานได้มากกว่า 60%แล้วก็งานที่ได้เนี่ยจะเนียบมากขึ้นละเอียดมากขึ้น เพราะว่าออทิสติกเนี่ยนี่คือ strength ที่เขาจะ pay attention to detail task มากกว่าครับผม และยัง impact ต่อระบบแรงงานครับที่สร้างโอกาสสร้างความเท่าเทียมในการประกอบอาชีพ ของผู้พิการจากตอนแรก autistic employment rate ไม่ถึง 1%กลายเป็นเกือบ 90%เทียบเท่ากับคนทั่วไปได้เลย และนี่คือทีมของพวกเราครับ Onity เกิดจากการร่วมมือกันของ 3 มหาวิทยาลัย วิศวะจุฬา ICT ศิลปากร วิศวะคอมศิลปากร แล้วก็คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล แต่ไม่ใช่แค่พวกเรา 4 คนครับ เพราะเรายังมีนักแก้ไขการพูด ที่ดูเรื่องของความผิดปกติของการสื่อความหมายจากศิริราช สถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยา วิทยาลัยการจัดการธุรกิจมหาวิทยาลัยมหิดล และผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมจาก EDTA เพราะศักยภาพมีไว้ใช้กับพวกเรา Onity และอันนี้ก็จะเป็นลูกค้ารายแรกที่เป็น first two companies ที่พร้อมจะ adopt ตัวของ Onity เนี่ยเข้าไปใช้กับ autistic workers ที่เขาจะ hiring ออกมาในอนาคตครับผมขอบคุณครับ
วู้ฮู้ขอบคุณค่ะ สแกนสแกนไปไหนคะเนี่ย
ครับ อ๋ออันนี้จะเป็นสแกนเพราะเนี่ยพอดีว่าตัว
สแกน
demo เป็นวิดีโอ แต่ว่าจริงๆ อันนี้เรา dev เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใช้จริงเรียบร้อยลองพี่คุณพี่สามารถลองสแกน แล้วก็ลองเล่นได้เลย เดี๋ยวจะมี
นี่ พร้อมขายอ่ะเชิญเพื่อนเลยค่ะ
เพื่อนๆเข้าไปช่วยโค้ชครับผม
บนเวทีนะคะกับ 4 นาทีที่เฮ้ยกรรมการเขาสแกนจริงนะ ไปจริงใช่ปะ
ได้
มั่นใจนะ
จัดมาเลยครับ
โอเค ยกมือถือขึ้นมาเลยนะคะ
<laughs>
มาเชิญ 4 หนุ่มเลยจากต่างคณะต่างมหาลัยกันด้วยนะคะ
ไปรวมกันได้ยังไงฮะสี่คนนี้ไปรวมกันได้ไงครับ
อ๋อ เราเริ่มมาจากว่าเจอกันตามงานแข่งครับ เมื่อปีที่แล้ว ครึ่งปีที่แล้ว แล้วเรารู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่จะดีกว่าไหมถ้าเราจะ connect the dots ระหว่างความสามารถแต่ละคน เช่นผมเรียนแพทย์ก็จะมีความเข้าใจเรื่อง medical science มากกว่า คนเรียน ICT คนเรียนวิศวะอะไรครับ จะสามารถใช้ strength ของแต่ละคนเนี่ยเข้ามาสร้างนวัตกรรมให้ได้แบบ
อะไรจะพิสูจน์ว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดมันจริงวะนะ
strong มากที่สุด โทษนะครับ พอดีว่าข้างบน
อะไรจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณพูดมามันจริงอะผลลัพธ์มาได้จริงอะ
ใช่ครับ
อะไรอะจะไม่โชว์ว่ามันได้จริง
ได้ยินปะผมไม่ค่อยได้ยินเสียงว่ามันก้องมากครับ
ๆได้ยินไหม ได้ยินไหมครับว่าอะไรที่คุณจะพิสูจน์ว่าที่คุณทำออกมามันได้ผลลัพธ์จริงๆไม่ใช่มาแบบดึงอันดีๆมาโชว์แค่นั้นอ่ะ
อ๋อ ผลลัพธ์ที่เห็นเป็นในแง่ของการที่มันจับต้องได้ใช่ไหมครับ
อืม
อย่างแรกเลยคือตอนที่เราไป demo กับตัวของ industry ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นน้องคนหนึ่งแล้วกันครับ เป็นเชฟในร้านเบเกอรี่อะไรเงี้ยครับ ตอนแรกคือน้องเขาจะเป็นคนที่ออทิสติกที่sense กับเรื่องเสียงมาก เขาจะรำคาญง่าย แบบเสียงดังในครัวอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอใช้ของเราเนี่ยเขาจะทำงานได้มากขึ้น แล้วก็เหมือนอ่ะพูดเป็นภาษาง่ายคือเขาโฟกัสกับงานโดยที่ไม่ต้องออกไปนั่งสงบสติอารมณ์ ความถี่ในการที่แบบออกไปนั่งเคลียร์ตัวเองอ่ะมันน้อยลง รวมถึงการที่ตอนแรกครับเขาทำงานเขาจะต้องมีคนประกบตลอด ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องมีmanager มาถามแล้วว่าเอ้ยงานเป็นไงบ้างที่สั่งไป3 task ตอนแรกได้ไหมอะไรเงี้ยตอนนี้น้องเขาสามารถทำงานด้วยตัวเองได้ คือไม่ต้องมีคนคอยประกบเลยครับผม
เมื่อกี้เห็น 11,000 คนคืออะไรฮะ เมื่อกี้เห็นตัวเลขแบบ target market หรือว่าอะไรนะ 11,000 คนคือ
11,000 คนที่
ใช่
ขอสไลด์กลับมาสักหน่อยได้ไหมครับ
นั่นคืออะไรนะ
11,000 คนคือเราเชื่อว่าในปีแรกที่เราจะ launch product เข้าไปครับ เราจะสามารถทำให้ออทิสติกเนี่ยสามารถหางานได้ประมาณ 11,000 คนจากประมาณ 300,000 ถ้าเป็น KPI อยู่ที่ประมาณ 3.3%ของประชากรออทิสติกทั้งหมดครับผม โดยเราคิดว่าในปีแรกเราจะสามารถขายได้ประมาณ 28 companies แต่ละ company เนี่ยจะมีออทิสติกที่เข้าไปทำงานในแต่ละ part ต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ 200ถึง400 คนจริงๆขึ้นอยู่กับสเกลของบริษัทอะไรเงี้ยครับ
และที่คุณบอกว่าคุณไปคุยแล้ว อันนี้คือคุยยังไอ้สองบริษัทที่คุณให้ดูเมื่อกี้
อ๋อ คือคุยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญา ยังไม่ได้ไซส์อะไรขนาดนั้น แค่เข้าไป pitch ให้เขาฟังอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บอกว่าเออ
อืม
you สนใจไหม ลองเอาไป test ดูได้อะไรประมาณนี้
อืม
ครับ
อันนี้ มันเป็น range ของ autism เลยหรือเปล่า ตั้งแต่แบบ Asperger learning disorder อะไรพวกนี้สามารถเอามาประยุกต์ใช้ด้วยเลยได้ไหมครับ
โอเคครับ คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ตอนนี้ของเราครับ เรา target แค่ high function autistic เนาะ คือประมาณ 70%บนของ autistic คือไม่มีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้หรือว่า IQ ถ้าเป็น learning disorder เนี่ยอาจจะต้องพัฒนาอีกนิดหนึ่ง เพราะว่ามันคือเรื่องของการเรียนรู้ที่เขาเป็นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ ใช่
อย่างแรกขอบคุณที่ทีมนี้นึกถึงกลุ่มคนที่ไม่ใช่ ทุกคนนึกถึงแต่คนตาบอดในพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
ทีนี้ปัญหาของผมคือตอนแรกผมฟังน้องพูดมา น้องพูดว่าเขามี gap บางอย่างใช่ป่ะแต่เขาก็มีเกณฑ์บางอย่างที่คนทั่วไปไม่มี เช่นแบบ attention to detail ทำแล้วแบบ error rate น้อยลง แต่พอเข้ามาถึง solution ของน้อง ผมรู้สึกว่า solution น่ะมันโฟกัสไปที่การปิด gap มากกว่าเพิ่มเกณฑ์ อย่างเช่นว่าช่วยจ่ายงานลดสิ่งรบกวนอะไรเงี้ยตกลงเรากะว่าจะทำให้คนเหล่านี้สามารถเข้าไปทำงานปกติได้ โดยการช่วยปิด gap เขาหรือ โปรโมทให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆ แล้วเขามีเกณฑ์บางอย่างนะถ้าที่คุณเอาไปใช้งานแล้วมันจะดีกับธุรกิจ เราโฟกัสอะไรมากกว่ากันครับ
โอเคครับ อย่างแรกเลยที่เราโฟกัสเป็นหลักเลยคือการปิด gap ช่องว่างที่ตอนแรกเขาทำไม่ได้ สิ่งที่บริษัทไม่ยอมรับเขา สิ่งที่เป็น limitation ของเขา เราปิด gap ตรงนั้น ทีนี้เรื่องของเกณฑ์นะครับ เราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรเลย เพราะว่าอันนั้นคือสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว บริษัทหลาย ๆ คนก็รู้ว่าแบบเออเนี่ยออทิสติกมันจะ pay attention to detail มากกว่า แต่เขาไม่จ้าง เพราะมันยังมี gap 3ข้อนี้อยู่ที่เรายังไม่ถูกยังที่ยังไม่ได้ถูกปิด แล้วเราจะเป็นคนนั้นที่ช่วยปิด gap ตรงนั้นครับ
อยากแนะนำว่าเวลามองบริษัทครับอย่ามองเป็นก้อนใหญ่ๆมองว่ามันมีงานหลากหลายมาก แล้วผมเชื่อว่ามันมีสเปกตรัมของงานบางอย่างที่เกณฑ์ของคนเหล่านี้มีมูลค่ามากกว่า
อ๋อ
อยากให้ match ที่ระดับนั้นด้วย ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มจ่ายงานกับแพลตฟอร์มดูแลการทำงานไปเฉยๆนะครับ
อืม โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ หมดเวลาพอดีนะคะก็ได้คำแนะนำจากคณะกรรมการด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ